รีวิวการซื้อโทรศัพท์ Oppo Find X8 ซึ่งบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากสำหรับส่วนตัวนะ
ซีรีส์นี้นะคะเขาออกมาด้วยกัน 2 รุ่นค่ะ เป็น Find X8 และ X8 Pro
ซึ่งตัวเรานั้นชอบ Find X8 เพราะว่าเขาไม่ใช่จอโค้งถ้าตัว
จริงๆ
8 Pro ไม่ใช่จอโค้งนะคะ เราก็อาจจะจัดตัวนั้นเลย เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดเราเลือกเป็นสีเทานะคะแรม
ของ
16 ROM 512 ตอนเปิดเครื่องมาเนี่ยเราก็ยังเจอแอปนี้อยู่เลยนะคะ ซึ่งพนักงานก็ได้บอกให้เราทำการอัปเดตระบบนะคะ แล้วแอปก็จะหายไป หลังจากอัปเดตระบบเรียบร้อยแล้ว reboot เครื่องขึ้นมาใหม่เนี่ยแอปก็หายไปจริงๆค่ะ เครื่องจริงสวยมาก ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีสายชาร์จ และก็เข็มจิ้มซิม ส่วนหูฟังตัวนี้เราซื้อเพิ่มนะคะ แต่เป็นรุ่น Enco Air 4 นะคะ เสียงดีมาก ตัดเสียงรอบข้างได้แบบดีสุดๆ เสียงชัดไมค์ดี เลิศเลิศเลิศแล้วการเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เปิดบลูทูธแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาน้องก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลย ส่วนลูกเล่นของโทรศัพท์เนี่ยจะบอกว่าเลิศอยู่ละ โดยเฉพาะเรื่องกล้องถูกใจสุดๆ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของของแถมนะคะ gift set 1 power bank 1 เครื่องชั่งน้ำหนักอีก 1 ลำโพงบลูทูธอีก 1 ไม่โบเบ้นะเธอลองแล้วเสียงดี ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ น้องเนี่ยพยายามหาของแถมให้เราแบบสุดๆ อ่ะหมอนมาอีกหนึ่งแล้วก็ยังมี gift set อีกหนึ่งคือต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเนี่ยให้บริการเราดีมากๆ แล้วก็ได้เลี้ยงชาไข่มุกน้องไปอีกหนึ่ง